บรรยากาศเมืองโคราชกลางคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็พาครอบครัวออกจากวัดโพธิ์นะครับลัดเลาะออกมาทางศาลากลางจังหวัดนะครับ เพื่อว่าจะไปไหว้ย่าโมกันนะครับ ชม เมืองโคราชตอนกลางคืนไปนำกันครับผม
ว่าสิได้เมียว่าซั่น ว่าสิเว้ากันได้เมียมื้อฮื้อพุ่นแหล้ว
การบ้าน การบ้าน
ตั้งหนึ่งเด้
มันสิเบิดอันนั้น แบตนั่นน่ะมันสิเบิดยามใดมันโทรมา
สปอเราเรียกวัดโมวัดโมมันเป็นวัดงามวัดใหม่
สิบอกกัน
มันอยู่ใกล้บ้านเก่าแล้ว
เฮ็ด
เห็นไหม
ออก
นี่ทางเก่า
สองก็สิลบออกเฮ็ดหยังเจ้าก็ถ่ายรูปอยู่
นี่แหละวัดทางเก่า แต่กี้เอ้ยทั้งยางทั้งขี่มอไซค์ทั้งหยังล่ะมีน้ำมูนี่ โม
จ้า
บ่ไกลดอกนี่ใกล้ๆบ่ถึง
นี่แม่ก็มานี่แม่
อยู่วาง 50 เมตร ลงทั้งเสือเด้อทั้งเสือทั้งหยังเด้อ ใส่เสือไว้บ่ทันหมู่
ล็อกรถได้แล้วค่ะ
มันท้าทายตัวไหน อย่ากอดข้อกันอย่ากอดข้อกันไม่สิลม
เสียงนกเจียวจ้าวเลยบัดที่นี่ นกเมืองโคราชนะครับ นอนเทิงกกไม้ เสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าว
เงินลงในถุงมันบ่
บ่หาได้ซื้อพวงมาลัย
ซื้อมาพวงมาลัย เออ
ผมมีดอกมี100กว่าบาทนี่
ตัวเล่นถุงก็ไม่ยืนบ่
มี100กว่าบาท
เออได้ดอก
นี่เมืองโคราชเด้อครับเด้อ เวลาตอนนี้ อ๋อเบิ่งนาฬิกาให้แหน่นี่
ทุ่ม 13
ทุ่ม เวลาตอนนี้ก็1 ทุ่ม 13 นาทีครับ 19:13 นาที เข้าเจ้าทำบุญปล่อยปลานะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ กลางคืนนะครับ ที่ลาน ยาโมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ยาโมกันนะครับ
คนเงินสิบ่ เอาให้ลูก สอง สามสี่ห้า มาเอา
ชุดละกี่บาทนี่ยัง
เดี๋ยวจะจ่ายดอกคนละ20
เย็นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว เอาแม่เอาอ่ะ
ราชาดอกบัว
น้องเนยหยิบเอาแม่ลูก นี่น้ำยาเนี่ย
เอาถูกมาให้น้ำนะ
อันนี้อันหนึง จ้าก่อนน้ำแน่ ไอ้ชูเอาอีน้องถือเอาเออถูกอันหนึง
ไม่ได้จาน
ได้ธูปเทียนดอกไม้ไปไหว้ยาโมนะครับ ขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อมันผมบ่ได้ใส่ไม้นะครับอัดเสียงจาก ได้พวงมาลัยมาพร้อม อัดเสียงสดๆเข้าโทรศัพท์เลย บ่มีไม้นะครับ บ่ได้เตรียมพร้อมเตรียมหยังมา ร่วมวงศาคณาญาติครับ มาไหว้ยาโม ขึ้นทางไหนครับพี่ยัน
นั่นแหละ ถอดรองเท้าถอดรองเท้า รองเท้าข้างล่าง จะใส่ถุงมาสูงค่ะลูก
เนี่ยถอดมองนี่แหละ
ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะเปียก
ขออนุญาตไปไหว้ยาโมกันนะครับเด้อบัดนี้นี่
เอามาถือเอาว่าจะไปไหว้ซื่อๆดอก
หนึ่ง สอง สาม
นั่นมันถอดรหัสตรงไหนแล้วป่ะ
มาแม่มาตั้งก่อนน้อง
หนึ่ง หนึ่ง สอง เฮ้ย หนึ่ง สอง บ่เห็นย่าโม บ่เห็นย่าโม อ้าว หนึ่ง สอง
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเด้อ อย่าเฝ้าเด้อ หากล้องก่อน
สาม
โอ้ย ตาก็มองไม่เห็น มีกล้องหรือกล้องดิ
เสร็จแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วพ่อลุง
เดี๋ยวไปดูของดีลุงดีกว่า
ของดียังไงครับ
พระเพอะเนี่ย อ๋อ ใส่มา
โอ้ย ไอ้มาร์คมันจองไปแล้ว ไอ้มาร์คก็เอาไปหมดแล้วล่ะ
มาร์คไม่สนใจหรอก มันไม่ค่อยสนใจหรอกพระหรอกมั้ง
ไปน้ำลูกเขยเล่าเด็กนั่งมา มันอยากปล่อยปลาลูกเจ้า ปล่อยปลาขาวน้อย
น้องโดนัทอยากปล่อยปลาว่าซั่นเดี๋ยวพาน้องโดนัทมาปล่อยปลาจะเข้ากัน
แล้วจักบาท เอาชุดถูกชุดอะเท่าไหร่
ถ้าเป็นตัวตัวละ10 บาท
แล้วเอาตัว10 บาทมาคนละตัวละตัวตัว
อะไรคะ ถ้าเป็นชุดอ่ะ9 ตัว 120ถ้าเป็นตัวปลาดุกปลาหมอปลานิลตัวละ10 บาท
ปล่อยปลา
เอาปลาดุก เราให้เราตัวปลาดุก
ปล่อยคนละ2 ตัวเนาะปล่อยตัวเดียวมันโดดเดี่ยวให้คนละ2 ตัว
ปล่อยเป็นคู่เลย
จะเพิ่มไปเด้อให้ผู้ใหญ่พาไป
ใบ20ก็มีว่ามัน
อันนี้รวมกันเลยเนาะ
จ้าจ้ารวมกันเลย
นัดขายพอกัน
นัดเอ้ยน้องเฟซจะเพิ่มไปน้องเฟซ
จับเด็กด้วยนะหยุดได้เหรอ
ตกน้ำได้แล้ว
จับเด็กด้วย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขายไอ้นี่
อธิษฐานอธิษฐานกันนะโอ้ยไปแล้ว
คือปล่อยเร็วแต่ลูก คือว่าอธิษฐาน
ปลาอย่างบอกให้ทานก่อนรีบปล่อย
มันย่อมอธิษฐานเลยปล่อยเลยย่านตกน้ำ
หลายยามตกน้ำ
ย่านเนี่ย เขาประมูลแย่งกันมาขายนี่แพง
วันนี้ได้นอน โคราชไม่ได้กลับบ้านนะครับ เพราะว่า มางานฌาปนกิจ ของพี่ชายนะครับ อยู่ในตัวเมืองโคราชนี่นะครับ พอดี ไป ร่วม ฟังพระสวดนะครับที่วัดโพครับ วัดที่อยู่ใจกลางเมืองโคราชนี่ พอเสร็จจากพระ พิธีทางสงฆ์เพิ่นแล้วครับ บ่มีหยังก็เลยพากันกลับเข้าบ้านนะครับก่อนเข้าบ้านก็แวะมากราบมาไหว้ย่าโมนะครับ
เชื่อ
กำลังสิลงแล้วนี่ยังพ่อโผล่อยู่นั่นลงไปแล้วมันว่า ทองไหลมาเทมา
ทองไหลมาเทมา
ตกลงไป วางหันโผล่ขึ้นมาว่ามันแบบเพชรผู้โบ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 
ผม
ผู้บอกเพชร
อย่าจมไม่จม
เพชรไปไหนแล้วไปลอยน้ำแล้วมันแม่
บอส
ย่างเข้าเนาะก็ไปแล้วคือแก่เนาะ
เขาเอิ้นว่าตัวเงินตัวทอง
ลง
ตรง
หลังไหว้ย่าโมเสร็จแล้วก็สิพากันกลับบ้านพักละครับบัดที่นี้ เวลาก็จะ2 ทุ่มแล้วนะครับ ข้าวเย็นยังบ่ทันได้กินจักคนเลยนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นลงเย็นลงนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็มีเทิงฝนนะครับเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกนะครับเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้ ทีมของพี่ชายอีกทีมหนึ่งนะครับรถอีกคันหนึ่งก็น่าจะไปถึงบ้านพักแล้วเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้แล้วนะครับ
เอาสางไหมอยู่ไส
นี่จะไปไหน
โอ้เขาขายอยู่บ่มีโคราชมันบ่ยน
หืม
ผู้ใหญ่บันเล่ตัวนี้เขาขายโคราชไป
ก็ขายอยู่ทางหน้าวัดอีหยัง
อยู่หน้าวัดที่ผมชี้เบิ่งว่าค่ายทหารเด้
น้องบัวลอง
ตลาดสี่แยกนั่นล่ะ
ตลาดตั้ง
จับ
เขาขายอ่ะ
อยู่ข้างเซเว่น
คนไหน โดนัทนี่เขาขายอันไหน
ปลาท่องโก
แต่ว่าซุ่มมันเขาขายมาเขาก็รับมาจากตลาดเนาะ มาอยู่น้ำแม่นี่นะ
นั่งกินสะพาน
นากันจบ
เอาน้องไปเรียนไป คนละแม่
ใช่ ไอ้นี่ที่ของว่าอย่าง
เมนูปลา ทางในเพิ่นคือกินข้าวแล้วข้าวกล้องแล้ว
คุณวางร่องท้อง
อันนี้ปลาลำตะคองเนาะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเอาครับนี่
พวกนี้
ตบเบ็ด ซีดเบ็ด
พวกนายพรานเขาเจ้าหา เดี๋ยวสิมีพ่อค้า
พวกชาวประมงพื้นท้องถิ่นเพิ่นล่ะติ
ท้องถิ่นเขาจังบ้านเฮานะ
อาชีพไปอาชีพมัน
สิเฮ็ดกินจั่งใดกินเนี่ยครับ
ลาบกับต้ม
อ๋อลาบกับต้มเนาะ
เนื้อมันสิแข็งเกเรเด้
ใช่ตุ่มก็ได้
ใส่ต้ม ไปเบิ่งบรรยากาศทางในกันนะ ปิดประตูได้อลูกยุ่งเข่ายุ่งเข่ายุ่งเข่าบ้าน ทางในกัน ปิดประตูกันยุ่งเข่ายุ่งเข่าเดี๋ยวนอนบ่ได้
แล้วไม่พูดได้ไปซ้ำ คั่วยาก
ได้กัน
เก็บไปเครื่องทรงจำตัวโดนๆ
ว่าความ ไอ้หัวนี่ได้ เย็นจากปากเราเลยเนี่ย ส่งเราส่งเมียปีตายก่อน
โอ้ย ปีนั้นผมมา
ลาบปลาบึกลำน้ำคลอง
โอ้ยตัวใหญ่ครับวันนี้ มีรวดต้มหมดโตเลย
ลำตะคองนะครับ มาจากลำตะคอง
ปลาเรือน้ำเราไม่รับ คิดว่าอยู่แต่ ในกาพ่อไม่ก็อย่าลืมเอา ใส่ไว้แล้วก็กุญแจรถนะ ของพ่อนะ มาให้เดี๋ยวไปเพื่อ
มันบ่กินแบบเฮาสิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่มดไปทำผักทำตอนเช้า
ทำอะไร
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแต่คนเอาปลาอย่างพวกใหม่หลับหลับมาคือกินมันหนูแซ่บ
แซ่บ
เก็บไปขาบข้าวต้ม
บ่อปากมันขึ้นมาตะเทือนเลย บ่ลวกสุกปวดเนื้อมันแข็ง
บ้านอยู่ติด บึงติดป่านะครับ เลยมีเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งพร้อมนะครับ ตอนนี้เวลาก็ส่งสีสิดึกแล้วนะครับก็สิลาพี่น้อง ผู้ชมนี่ ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ
บรรยากาศข้างบ้าน
สวัสดีครับ
ตึง